Yeah. Tank300 in the zone. FJY Wheel Shop. That's right. Tank300 rolling heavy on the street. Big wheels, fat tires. Yeah, we never look weak. From the city to the mud, we don't stop, don't play.
สวัสดีครับ
Upgrade my ride.
วันนี้อยู่กับเปิ้ลฟ้าเจริญยางยนต์ฮะอยู่ในช่องฟ้าเจริญยางยนต์ของเรานะฮะวันนี้มาพบกับอีกหนึ่งแนวทางการตกแต่งรถ tank300 ครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เรายังไม่ได้ present กันมากนะครับกับล้อยางแนวนี้นะครับแล้วก็จะมีสีรถด้วยนะฮะสีนี้จะเป็นสีที่ใหม่สำหรับเราเพราะเรายังไม่เคยทำสีนี้สีส้มเราเคยแล้วสีดำเราเคยแล้วสีขาวเราเคยแล้วขาดสีเทาครับยังไม่เคยได้สักชุดเลยนะฮะวันนี้ได้แล้วนะครับครบองค์ประชุมนะฮะวันนี้สีเทามาทำอะไรบ้างนะครับเปลี่ยนล้อยางครับผมแต่ล้อยางที่เราเคยจัดกันไปก็จะเป็นไซส์20ล้วนๆวันนี้มาในขอบ18ครับผมโอ้โหอยากรู้อะไรใช่ไหมเห็นมาแวบข้างหลังใช่ไหมว่าเป็นล้อลายอะไรอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมเลยดีกว่านะครับคันนี้ลูกค้า FC นะคุยกันไว้แต่ป้ายแดงรับรถนะครับ จนวันนี้ได้ถึงได้เลิกนะครับก็มาอุดหนุนกันนะครับก็ยังรักฟ้าเจริญยางยนต์อยู่เช่นเคยไม่เปลี่ยนใจไปเปลี่ยนที่อื่นนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับในความอุปการะคุณที่มาอุดหนุนทีมงานฟ้าเจริญยางยนต์เราก็สัญญานะครับว่าจะดูแลลูกค้าก่อนและหลังการขายตลอดไปนะครับผมอ่ะมาดูเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับล้อจะเป็นเวอร์ชั่น XTR ครับลายนี้ก็ชื่อลาย XTR นะครับเป็นล้องาน NK Performance นะเป็นล้อ Flowforming ไม่งงใช่ไหมไม่ต้องงงครับผมล้อคุณภาพแบรนด์ NK นะครับนี่นะครับ NK Performance เป็นล้อ Flowforming Made in Thailand 100% นะครับนี่นะฮะบอกเลยว่าคุณภาพครับกล่องอยู่แล้วครับคุณภาพครับแก้วอยู่แล้วครับกับล้อแบรนด์นี้นะครับล้อนะครับสเปค9นิ้วนะครับนี่นะฮะกว้าง9นิ้วออฟเซ็ตบวก15ใส่แทงก็จะประมาณเต็มซุ้มนะครับนี่ฮะล้อ NK ก็จะมีประมาณนี้นะครับมีโลโก้จากผู้ผลิตมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับรับรองว่าเป็นล้อคุณภาพมาตรฐานแน่นอนครับผมมาในยางไซส์โหดอีกหนึ่งไซส์สำหรับค่ายโตโยต้านะครับตัวนี้เป็นยางโตโยต้า Open Country AT3 นะครับ White Leather นั่นเองครับเป็นยางตัวหนังสือขาวๆแบบนี้ดอกโหดๆแบบนี้แต่ขอบอกว่าเรื่องเสียงรบกวนน้อยมากๆนะครับสำหรับยาง all terrain ตัวนี้ครับเป็นยางค่าย โตโยนะครับเป็น Made in Japan แท้ 100% เป็นยางนำเข้านะครับ ยางตัวหนังสือขาวได้นะครับตัวหนังสือดำได้แล้วแต่ว่าเราจะชอบสไตล์ดุดันหรือว่ามีขาวมีกิมมิคเราก็เลือกได้ในเซตของเขาครับผม นะครับส่วนตัวยางที่ใช้นะครับ AT3 ตัวนี้เลือกเป็นไซส์ 265 658 เพื่อความเต็มซุ้มให้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับไซส์นี้เป็น oversize จากยางเดิม 1 เบอร์นะครับใส่แล้วเต็มซุ้มมากเดิมเพราะว่ารถลูกค้าไม่โหลดนะครับก็จัดเป็นไซส์ยางไซส์นี้ให้นะครับสำหรับ ทรงสไตล์จะออกรอประมาณไหนติดตามอดใจรอกันสักครู่ครับเดี๋ยวผมให้น้องทีมงานติดตั้งให้เลยนะครับย้ายเซ็นเซอร์อะไรเรียบร้อยน็อตล้อพรีเมียมอีกหนึ่งชุดปลอกกันสั่นเราจัดให้ครบจบแจ่มแน่นอนครับทีมงานเราติดตั้งด้วยทีมงานมืออาชีพครับเป็นทีมงานที่มีผู้ทำงานนาน ไม่ใช่หรอกนะลูกน้องรอกันเป็นแถวเลยลูกพี่กว่าจะรำเสร็จโอ้โหช้าซะเหลือเกินอ่ะโอเคครับก็เป็นข้อมูลเป็นแนวทางให้ลูกค้าเนาะถ้าไม่ทำก็จะไม่มีภาพออกไปให้ ได้เป็นสื่อนะครับให้สำหรับคนที่กำลังจะซื้อรถรุ่นนี้สีนี้แต่งแบบนี้เข้าไหมชอบถูกใจก็แวะมาได้ฟ้าเจริญยางยนต์ครับก่อนจะไปดูการติดตั้งนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยทีมงานฟ้าเจริญยางยนต์ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปติดตั้งกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันว่าเสร็จแล้วทรงจะประมาณไหนใช่หรือเปล่าถูกใจใครไหมรอสักครู่ครับหล่อแน่นอนกับแท้ง300สีเทาคันนี้รับรอง แจ่มเวอร์เบอร์หนึ่งโอเคครับสักครู่เดียวครับผมไป ส่งงานครับผมกับแท้ง300สีเทาโอ้โหบอก หล่อจัดสีเทาล้อดำโอ้โหมาได้ครับผมบอกเลยว่าลงตัว ไม่เยอะ แต่ไม่น้อยนะต้องบอกแบบนั้นครับไม่เยอะแต่ไม่น้อยกับสเต็ปแท้ง300ครับผมล้อ XTR ลงตัวนะ กับล้อลายนี้กับรถทรงนี้โอ้โหขอบ18 XTR by NK Performance ล้อ flowforming นะครับสเปคขอบ 18 นะเซตนี้เผื่อลูกค้าดูเป็นแนวทางกันเพื่อนๆดูเป็นแนวทางกันนะครับ ขอบ 18 เติมยางนิดนึงครับผมใส่ยางเป็น All Terrain AT3 265 ไซส์นะ 65 18 ครับ ไซส์ใหญ่กว่า diameter ใหญ่กว่ายางเดิมนะครับ ก็จะดูแบบว่าให้มันเต็มซุ้มดูให้มันแน่นๆนิดนึงครับ คันนี้ไปต่อถ้ามีทรงโหลดหน่อย โอ้โห บอกเลยว่าหล่อแน่นอนครับผม สเต็ปแบบนี้ดูความล้น fitment นะครับ กับ off 15 กับสไตล์รถแท้งนะครับ พอดีนะครับ เห็นแก้มยางหน่อยๆนะครับกำลังสวยไม่ล้นเยอะจนเกินไปนะครับ รถใช้งานในเมืองได้นะครับ on-road off-road ได้นะครับ camping ได้กับสเต็ปนี้ รถสีเทาอ่ะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่อยากแต่งกันว่าใส่ล้อสีอะไรสวย ล้อสีดำสวยไหมดำด้านหรือว่าจะว่าดำเงา โอ้โห ก็ได้ทั้งคู่ครับ สเต็ปดูดุดันนะครับ เสมอซุ้มทั้งหน้าทั้งหลัง โอ้โห ยิ่งหลังนี่ยังดูดุนะ แต่ถ้าแบบมีทรงหน่อยนะ ผมว่าสวยมากนะครับ ทรงหน่อยนะ อย่าลืมนะครับ มาเติมกันนะครับ ลูกค้าบอกว่ามาแน่นอนครับ ล้อคุยไว้ยังมาหา รับรองว่าหล่อสวยงามครับ สเต็ปนี้นะครับล้อเบา flowforming ยางโตโยต้า open กันที่ AT3 จบหล่อแน่นอนครับกับ Tank300 ก่อนจะไปแล้วนะฮะวันนี้ไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรรีวิวเยอะครับ เพราะว่าลายนี้ทรงนี้มันสวยอยู่แล้วครับ สเต็ปใส่ยังไงให้ดูแน่นดูทรงก็ต้องจัดสเต็ปให้มันเข้ากันนะครับล้อยางสำคัญไม่ได้สำคัญแค่ความสวยงามนะครับล้อด้วยยางด้วยเนี่ยคือความปลอดภัยที่พารถคุณไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยนะครับ ก่อนจะซื้อล้อก่อนจะซื้อยางนะครับนอกเหนือจากราคาแล้วผมเน้นย้ำนิดนึงว่าสินค้าควรจะมีคุณภาพรองรับสเปครถของคุณได้นะครับ ให้ผู้เชี่ยวชาญผู้ทำงานนาน ได้ออกแบบได้ดีไซน์ให้ดีกว่าครับ ให้ความรู้กับลูกค้าครับ ให้คำแนะนำกันดีกว่านะครับสำหรับ สไตล์ที่จะเลือกใส่รถนั้นๆ รุ่นนั้นๆครับอ่ะวันนี้นะครับลาไปก่อน ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องฟ้าเจริญยางยนต์ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรมาก แต่ไม่น้อยแน่นอนครับ กับ Tank300 สีเทา ไม่เบานะจ๊ะ เรื่องความหล่อแต่ล้อเบาแน่นอนเพราะล้อเป็น flowforming ฝากฟ้าเจริญยางยนต์ด้วยนะครับ อยู่แยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรี ริมถนนติวานนท์ครับ รับรองไม่ผิดที่ผิดทางแน่นอน มาหาเราดูแลให้ด้วยใจ 100%นะครับ สินค้าซื้อแล้วก่อนและหลังขาย ผมดูแลให้ครบจบจำในที่เดียว ขอให้ทนมาปรึกษาเรา ขอบคุณครับผม วันนี้ไปก่อน
Built, not bought. We roll different chrome stud.